ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเรามาดูตัวอย่างนะคะโครงงานวิทยาศาสตร์ค่ะ น่าสนใจค่ะคือการพัฒนาขนมกัมมี่ ปลีกล้วยน้ำว้าช่วยเสริมสร้างน้ำนมแม่นะคะ ในโครงการนี้นะคะเป็นโครงการของ วิทยาลัยพาณิชยการจตุพลนะคะเชตุพนค่ะซึ่งมีการพัฒนาในการนำปลีกล้วยนะคะมาช่วยนะคะในการเสริมสร้างน้ำนมแม่นะคะ โดยงานวิจัยนี้นะคะหรือว่าโครงงานนี้ก็เป็นการนำปลีกล้วยนำหญ้าหวานแล้วก็ อินทผลัมเจลลี่เจลาตินนะคะแล้วก็ขิงเพคตินนะคะแล้วก็กัวกัมรวมทั้งน้ำนะคะมาทำการทดลองในการศึกษาวิจัยตามตัวแปรที่กำหนดไว้ทั้งหมด 5 ขั้นตอนนะคะมีทั้งตัวแปรต้นและตัวแปรตามนะคะผลการศึกษานี้ทำให้ทราบถึงประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ที่เห็นตรงหน้านี้นะคะ จะเห็นว่านะคะมีการใช้นะคะส่วนประกอบอย่างที่เห็นในภาพนะคะ แล้วนี่ก็เป็นตัวบรรจุภัณฑ์นะคะที่ทำการศึกษาออกมาเป็นผลิตภัณฑ์นะคะอันนี้ก็เป็นหน้าตาของเจลาตินนะคะรสชาติก็ไม่หวานจนเกินไปเพราะว่าใช้หญ้าหวานนะคะดีต่อผู้ที่สูงวัยหรือว่าผู้ที่มีปัญหาเป็นโรคเบาหวานนะคะหน้าตาของปลีกล้วยนะคะก็จะเป็นอย่างที่เห็นตรงนี้นะคะเห็นว่าบ้านเรานั้นมีปลีกล้วยจำนวนมากนะคะแล้วก็ปลีกล้วยก็จะเจริญเติบโตต่อไปนะคะเป็นผลกล้วยนะคะจะเห็นว่าเป็นการศึกษาหรือว่าเป็นโครงงานที่เป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ แต่ว่าเป็นโจทย์วิจัยที่พูดถึงนะคะการที่จะไปสู่กลุ่มเป้าหมายสำคัญนะคะก็คือการเสริมสร้างน้ำนมแม่แล้วก็ทำให้การบริโภคนั้นง่ายขึ้นในรูปของเจลาตินค่ะ โครงงานนี้ได้รับรางวัลด้วยนะคะ ซึ่งเป็นรางวัลที่ ทำให้เกิดแรงบันดาลใจในการพัฒนาเกี่ยวข้องกับด้านของการวิจัยและก็โครงงานวิทยาศาสตร์นะคะของสถาบันการศึกษาต่างๆค่ะ